สวัสดีครับพบกับผมช่องช้างน้องพรรษา ครับผมครับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ก็พาน้องพรรษานะครับผมขึ้นไปอาบน้ำนะครับผมก็จะพาไป เดินเล่นครับผมไป ป่านะครับผมวันนี้ครับผมครับ ก็เลยพามาแวะหลักพี่ทองไทยนะครับผม ครับผมน้องพรรษานะครับผม พี่ทองไทยนะครับผม น้องพรรษาก็อาบน้ำแต่เช้าๆเลยนะครับผมวันนี้ครับ ครับ พี่ทองไทยนะครับผมนะครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผมพี่ทองไทย ครับเป็นช้างใบหูใหญ่นะครับผมนี่ครับจำม่ำเลยครับผม กำลังทานสับปะรดอยู่นะครับผม สองสาวของเราครับผม นี่ก็น้องพรรษานะครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผม ครับผมมาเยี่ยมมาชมสองสาวด้วยกันนะครับ นี่ครับผม ครับพี่ทองไทยกับน้องพรรษานะครับผม พี่ทองไทยนี่ก็อายุสี่สิบกว่านะครับผม น้องพรรษาก็อายุสิบแปดปีนะครับผม ดูแล้วน้องพรรษานี่จะสูงเกือบเท่าพี่ทองไทยแล้วนะครับผม ครับผม น้องพรรษาจะสูงเท่าพี่ทองไทยแล้วครับผม อีกสัก สองปีสามปีนะครับผมน่าจะสูงเท่าแล้วนะครับผม ครับผมสังเกตดูจากหูนะครับผม น้องพรรษานี่หูพึ่งพับนิดเดียวนะครับผม กับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม กับสองสาวของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามให้กับน้องพรรษาด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ